ช่อง แปด มวยไทย Super Champ นะครับ เดินทางกันมาถึงคู่ที่ ห้า ในค่ำคืนนี้แล้วครับผมรับประกันความมันครับสำหรับคู่นี้นะครับ พิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมครับ เราจะได้เจอกับขุนเข่า จอมแทง แทงหนักนะครับผมและแข้งก็หนักซะด้วยนะครับสำหรับดาวดังจอตู้จากระนองนะครับ ในค่ำคืนนี้เจอกับมวยแดนน้ำหอมจอมดุจากฝรั่งเศสนะครับ บอกได้เลยว่าแรงทั้งคู่นี่พอๆกันครับ แต่อาวุธของใครจะแกร่งกว่ากัน อันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นพร้อม ๆ กันเลยนะครับ แน่นอนครับ ถ้าสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอ เข่าลอย หรือว่าศอกกลับนะครับแอนเตอร์ซินมอบให้ หมื่น บาทครับจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทครับ And now it is time for the fifth fight of tonight between Thailand and France. Let's give it up for Jessim Jaime from France. At twenty-five years of age, with a record of thirty fights and twenty-two wins. สำหรับเจสซิมไฮเมนะครับ มวยอาวุธอันตราย แกร่งทุกสถานการณ์ ฟอร์มดี ไม่มีการกลัวใครครับ และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขาครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยจากระนอง อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ชกมาแล้ว ห้าสิบเก้า ครั้งชนะมา สี่สิบสอง ครั้งครับ สำหรับนักชกคนนี้ครับ วงในสุดแกร่งครับ เหลี่ยมมวยดี จังหวะก้าวแล้วเสียบนี่สุดยอดใจเกินร้อย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับ ได้แก่คุณอวยพรเขียวกุ้ง
คู่ที่ ห้า วันนี้ครับพบกันในพิกัด หกสิบแปด กิโลกรัมครับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยเจอกับเจสซิมไฮเม่จากฝรั่งเศส
แม่กลายเป็นดาวดังไปแล้วครับ เพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยหรือว่ารักสมหมายสอสมหมายครับคนเดียวกันครับมาสังเวียนแห่งนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ยี่สิบสี่ปีร้อยเจ็ดสิบแปดครับ นักสู้จากจังหวัดระนองครับ อ่ะเดี๋ยวติดตามผลงานของเขาครับ
ถือว่าเป็นจอมมวยแห่งโซเชียลเลยนะครับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยครับ คู่ต่อสู้ของเขาวันนี้ครับมาจากประเทศฝรั่งเศสครับเจสซิมไฮเม่ วัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรจากเวทพินโยมวยไทย ฟอร์มหลังนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับน็อกนักมวยไทยนะครับสิบแสนมานะครับสำหรับเจสซิมไฮเม่ครับ ในขณะที่เหมือนที่คุณเชื้อชายบอกแล้วครับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทยนี่มาต่อยที่นี่สองครั้งแล้วนะครับ ก็ชนะไปทั้งสองครั้งครับ ถือว่าเป็นนักมวยคนหนึ่งนะครับที่แหมแฟนๆ เอฟ ซี นี่ให้ความสนใจให้การติดตามอย่างแหมมากมายเลยทีเดียวครับ
อ่ะหน้าที่ของอวยพรเขียวกุ้งครับบนเวทีครับ
รางวัลพิเศษจากแอนเดอร์ซินยังรอมอบอยู่นะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับทำได้แอนเดอร์ซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทครับ ถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย สามหมื่น บาท ซ้ายมือกับบังแดงครับวันนี้มาถอดมงคลให้กับเพชรอดิศักดิ์
ชื่อมวยไทยนั้นนี่น่าจะเป็นกุหลาบเพชรลูกทับฟ้านะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับบางแดง ก็เป็นเทรนเนอร์ดังอยู่ที่สิงห์ป่าตองนะครับ อ่ะไปบนเวทีครับดูคู่นี้ครับ จะเป็นดาวดังหรือเปล่าครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ สองไฟที่ผ่านมาแม่สู้ซ่าสู้ซ่าเหลือเกินครับ ถูกโฉลกกับช่องแปดหรือเปล่า พิสูจน์ครับไฟนี้อีกไฟหนึ่ง
ไม่ธรรมดานะครับเจสซิมไฮเม่นี้ประเภทกำปั้นหนักครับ กำปั้นสั่งได้ทุกเมื่อ
<laughs> มี เอฟ ซี ตามมาเชียร์ด้วยครับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทย
โอ้โหตอกศอกเลยครับแม่ เล่นของมีคมเลยครับเพชรอดิศักดิ์ เจ้าตัวนี้บอกว่าแม่ถูกโฉลกกับสามยกครับ
อ่า
มักหลายๆครับ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนเบอร์แต่ไม่เปลี่ยนใจครับรักช่องแปดเหมือนเดิมครับเพชรอดิศักดิ์บอกอย่างนั้น ผมถูกโฉลกกับช่องแปดครับพี่ สองฟอร์มที่ผ่านมานี่โชว์ไว้สวยครับดูนี่ไฟสาม เตะขวาต่อยขวาแหมวันนี้มีสาวๆมากรี๊ดกรี๊ดอยู่หลังผู้บรรยายด้วยครับ
จะเล่นวงในอย่างเดียวครับเจสซิมไฮเม่ครับพยายามเบียดเข้าติดตัว ต่อยห้ายกเจ้าตัวบอกแม่เข้าแต่ที่สองครับ ต่อยสามยกนี่ วินมาแล้วสองไฟครับโอ้โหแข้งขวาครับ
นี่ครับ
เตะฝังเลยครับ
เมื่อสักครู่นั้นเป็นหลังเท้านะครับแสบๆคันๆเลยครับอัดชายโครงเข้าไป
ลูกเมื่อสักครู่ แม่วงในก็ยังตีไม่ได้ครับเจสซิมไฮเม่
เดินเบียดเข้าหานะครับไฮเม่ จากฝรั่งเศสแม่ซ้ายดีดิสเบรกทีบยาวๆไว้ครับ เพชรอดิศักดิ์
แม่พยายามหั่นต้นขาครับเจสซิมไฮเม่ ดูซิว่าจะสะเทือนไหม ตั้งโดยสองรอรับโอ้โหเข่าลูกนี้แทงเจ็บเลยครับ หกสิบแปดกิโลกรัมนะครับคู่นี้ โยกคลึงล้อจังหวะแล้วครับเข้ามาซ้ายไม่ถึง
<laughs> มีกลางปีกมียืดหัวไหล่นิดหน่อยครับเพชรอดิศักดิ์ ก็ยังไม่ประมาทครับละเอียดอยู่นะครับ อย่าประเมินคู่ต่อสู้ต่ำครับนี่โดนหมัดแล้วครับ แม่จะปักศอกยังไม่โดน แม่มีตีหน้าขาด้วยครับไฮเม่
เจอหมัดไปแล้วเจ้าตัวบอกว่ายังเฉยๆครับ ต่อยได้ต่อยมา ก็คงจะทราบนะครับเจสซิมไฮเม่เป็นมวยหมัดอยู่แล้วครับ เตรียมมาแก้ทางเป็นอย่างดี ใช้ศอกนี่แหละครับ แม่แค่เตะในสาวๆยังกรี๊ดครับเพชรอดิศักดิ์
ไม่ได้กรีดผู้บรรยายนะครับกรีดเพชรอดิศักดิ์ครับ เอาละครับผ่านยกแรกครับเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับกับ Muay Thai Super Champ วันนี้ครับที่เดอะบาซาร์เธียเตอร์รัชดาภิเษกครับ อย่างอารมณ์ดีครับเพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทย ถูกใจถูกโฉลกแล้วครับสำหรับมวยสามยก นี่ครับ ชมหน้าของเจสซิมไฮเม่ครับจากฝรั่งเศส แม่ยังคลำเป้าไม่เจอครับหมัดหนักๆของเขาไปชมภาพช้ากันเลยครับ
พี่เลี้ยงนั้นเป็นหลาวเหล็กนะครับขึ้นไปให้น้ำอ่ะไปดูภาพช้าก่อนครับปักศอกเข้าไปครับอืม โดนเต็มขมับครับวางแข้งเต็มชายโครงเตะขวาต่อยขวาครับโดนเข้าไปครับทางด้านของไฮเม่ แม่เพชรอดิศักดิ์นี่เข่าแหลมอยู่แล้วครับ เดี๋ยวก็เตะลูกนี้ครับหลังเท้าฝังแข้งเลยครับ โอ้โหชายโครงครับไม่เลยครับคุณวรุษ โดนเข้าไปเป็นปื้นเลยครับรอยนิ้วเท้าโดนหมัดเหมือนกันครับ
อ่ะของฝากจากระนองครับเพชรอดิศักดิ์ฝากไว้ให้จำ ยกสองครับอาจารย์อวยพรเขียวกุ้งสับแล้วครับลุยกันเลย
มัดในแล้วครับทางด้านของเพชรอดิศักดิ์ จังหวะวงนอกนี่อาจจะโดนหมัดนะครับเอาต้องระวังนะครับ ไฮเม่ก็ไม่มีอะไรเสียครับเสี่ยงหมัดอย่างเดียวเอาดึงจังหวะจิ้ม ดูใครจะแม่นกว่ากัน
มัดในครับตีได้ไหมโอ้โหครับแทงซ้ายไปทีหนึ่ง
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ครับไปแทงเข่าแรกหมัดนี่อันตรายนะครับ
โอ้โห
แม่ตัวเองนั้นแข้งยาวๆน่าจะเตะให้นิ่มไปก่อนเลยครับ อ้าว เดินเข้าไปจูบหมัดนี่เดี๋ยวก็เป็นเรื่องได้นะครับ
แม่เจอกำปั้นเข้าไปนี่เสียววาบเสียววาบเลยนะครับ เพชรอดิศักดิ์ กองเชียร์ก็ลุ้นเลยครับ เสียวเลยครับกำปั้นของเจสซิมไฮเม่ โอ้โหมาแล้วครับลำตัวขึ้นไปหน้า ยังทนได้ยังทนไหวครับเปิดเกมลุยต่อเพชรอดิศักดิ์
อ่าครับพี่เลี้ยงก็พยายามกระตุ้นครับทีมงานของฝรั่งเศสครับเวทพิญโยมวยไทย บอกให้ลุยแล้วอ้าว เริ่มจะถี่ขึ้นแล้วครับซ้ายหน้าต้องมีลูกนำครับมวยไทยนี่ไม่มีลูกนำไม่ได้ครับ อยู่ๆจะไปคว้าคอคู่ต่อสู้โดยเฉพาะชาวต่างชาติรายการนี้นี่เป็นหมดนะครับไล่แขนคัดแขนสอดตัวยังไงครับ เห็นมาเยอะแล้วครับจูบหมัดลงไปกองกับฟูกเวทีเอา จะหักล้มโอ้ยยัดด้วยเข่าครับสวยครับลูกนี้
ก็พาเข้าเชือกเลยครับสำหรับเพชรอดิศักดิ์ จะตั้งศอกยังไม่ถึงครับไฮเม่ โอ้โหเข่าสวยครับเข่าขวา รอจังหวะงามๆเลยครับเพชรอดิศักดิ์ กระทุงเข่าลัดมาพาไปเที่ยวครับ มาไหม โอ้ยังแก้ไม่ตกครับเข่าของเพชรอดิศักดิ์
ก็พื้นเพเป็นมวยเข่าเสียบแหลมๆอยู่แล้วนะครับ โอ้โหโดนหมัดซ้ายครับ แม่ ฮุกซ้ายได้แรงครับไฮเม่เอาครับ ยัดใส่ลูกเสียบชิงครับ
แม่ลำตัวนี้คนหนึ่งมีหมัดอีกคนมีเข่าเลยครับ ต้องดูครับ
แม่ดูริมดูริมฝีปากระบบหายใจของเพชรอดิศักดิ์เริ่มจะหายใจถี่เหมือนกันครับจะฮุกซ้ายเข้าไปเอา หน้าสั่นเหมือนกันครับ
แม่ยังยืนเฉยครับเพชรอดิศักดิ์เจอหมัดซ้ายของเจสซิมไฮเม่เข้าไป ยังไหวครับ แม่เริ่มจะยกขาไม่ขึ้นเลยครับเพชรอดิศักดิ์
อ่าครับ มีอาการล้าๆเหมือนกันครับดูโซโอ้ยเจอลูกหมุนเข้าไปเอาไม่แน่ครับไม่แน่เหมือนกันเจอข้อซ้ายอีก อย่าตื้อนะครับอย่าตื้ออย่านิ่งนะครับสังเวียนนี้ อ้าวแล้วครับดีขึ้นมาครับไฮเม่ช่วงท้ายๆ
กลับมาชมกันต่อครับกับ Muay Thai Super Champ ครับ ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีครับคู่ที่ห้าวันนี้ พี่เลี้ยงสอนอะไรเปล่าครับผมครับผมอย่างเดียวเลยครับว่าง่ายครับทางด้านเพชรอดิศักดิ์ ในขณะที่เจสซิมไฮเม่ครับพี่เลี้ยงบอกให้เดินตะลุยต่อยหมัดได้แล้วครับ ของดีมีอยู่กับตัวครับ ไปชมภาพช้ากันเลย
แม่พอ พอเดินถึงตัวก็ทำท่าจะเป็นเรื่องเหมือนกันครับนี่ครับเคาะหน้าเคาะลำตัวเคาะไปเรื่อยครับทางด้านของไฮเม่ จังหวะฝีมือนี่อาจจะเป็นรองครับแต่ว่าอาศัยลูกตื้อครับชนครับตัดลำตัวแล้วขึ้นบนครับ เล่นเอาริมฝีปากนี่ทำท่าจะเปลี่ยนสีเหมือนกันครับลูกนี้กระชากกระซวกเข่าเข้าเชือกครับ ยัดไส้ครับแม่สวยงามครับ
แทงราคาไว้แล้วครับ
แต่ไม่สนนะ ทางด้านไฮเม่นี่ไม่สนนะครับคุณมารุตครับไม่ครับโหนเด้งตูเด้งตีสู้ครับตบซ้ายครับ แกว่งเหมือนกันครับโดนเข้าไป
แหมต้องซบคอเลยครับลูกนี้ ดึงศอกกลับครับโอ้โห วงมันกว้างไปนิดนึง ลุ้นกันต่อมันกันต่อเลยครับกับช่องแปดมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ
เอาครับไปดูกันต่อครับสามนาทีสุดท้าย แข็งแรงแข็งแกร่งชัดเจนครับอาวุธมวยไทย โอ้โห
โอ้โห
ต่อยเป็นครับต่อยซ้ายแล้วก็ต่อยหน้าครับ มาสองเม็ดเลยครับ เดินชนแล้วครับไฮเม่จากฝรั่งเศสเวทมวยไทย พี่เลี้ยงสั่งลุยแล้ว บอกฮุกโอ้ยโดนศอกครับหน้าหงายครับ
โอ้ย
โดนศอกงัดอีกทีหนึ่ง
แต่ยังไม่เป็นไรครับ
เอาแล้วครับ
โอ้โหกองเชียร์ที่ใจหายแวบเลยครับเจอศอกเข้าไปครับเพชรอดิศักดิ์
นี่แหละครับ ไม่มีอะไรแน่นอนก่อนการชูมือ เป็นไปได้หมด ดิ้นกันไปสู้กันไป ยังมีลมหายใจอยู่เรี่ยวแรงยังดีสู้ไปครับเอาตั้งศอกแลกกับเข่า เดือดเลยครับยกนี้ไฮเม่เร่งแล้วเร่งแล้ว นี่ครับล็อกไม่อยู่สะบัดนะครับเจอลูกสะบัดเข้าไปหลายทีครับ
โอ้โหยกนี้ครับเจสซิมไฮเม่เอาศอกมาแก้ครับ โดนไปหลายตุ๊บเลยครับเพชรอดิศักดิ์เจอเล่นงานลำตัวอีก แม่ปอแปรปอแปรไปเหมือนกันครับ
เอาครับ งานเข้าหรือเปล่าครับเพชรอดิศักดิ์ อย่าหยุดนะครับเอาแทงสวยครับลูกนี้แม่ ดักจิ้มขวาหน้าครับ เอียงกระเท่เล่ไปเลยครับไฮเม่
ตอนนี้เปิดตัวชนเต็มสูบแล้วครับ เจสซิมไฮเม่ ต่อยลำตัวนี่มีผลนะครับช้าไปเลยครับเพชรอดิศักดิ์ ปักศอกเข้าไปอีก โอ้โหอาการรอแร่รอแร่นะครับ น่าเป็นห่วงเลยครับ
แม่ต้องปล่อยมือก่อนครับกรรมการอวยพร งัดออกมา บนเวที เดินอีกแล้วครับไฮเม่เอาครับเวลาที่เหลือครับหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวินาที มาอีกแล้วมาอีกแล้วไล่มาหน้ากองเชียร์ของเพชรอดิศักดิ์ ตีได้ไหมแม่นี่ครับล็อกไม่อยู่นี่มีลูกสะบัดนะครับ แม่พยายามจะกดแล้วตีคาไว้
โอ้โหเดินเต็มฝ่าเท้าเหลือเกินครับเจสซิมไฮเม่เดินเข้าไปติดตัวโอ้โหฟันศอกครับลูกนี้ดึงหลบได้นิดเดียว โอ้เหนื่อยแทบขาดใจครับวันนี้ครับเพชรอดิศักดิ์ เจอ ความสดของเจสซิมไฮเม่บดเข้าไปครับ
อ่าครับ หลาวเหล็กนั้นเป็นพี่เลี้ยงครับวันนี้สั่งลุยเต็มที่แล้วนะครับ แต่ละคู่แต่ละคู่นี่ไม่ใช่ขนมกรุบกรอบเลยนะครับจะเคี้ยวกันง่ายๆครับรายการนี้ ต้องเหนื่อยหน่อยครับเป็นนักมวยอ้าวครับเดินต่อยแล้วครับไฮเม่ โอ้โหแฟนๆคงได้ยินเสียงด้านหลังนะครับเสียงกรี๊ดกราดกรี๊ดกราดครับ อ้าวดึงศอกกลับโอ้ยเตะเข้าหน้าครับ
อ้าวแม่เตะครับ
โอ้โห ดึงศอกกลับเข้าหน้าอกแล้วเด้งไปโดนแข้งครับเต็มโหนกแก้มเลยครับ โอ้ โห เกือบตายครับเพชรอดิศักดิ์ น้ำลายเหนียวคออีกแล้วครับ
วันนี้มาสู้จริงๆครับทางด้านของเจสซิมไฮเม่ครับไม่มียอมครับ
โอ้ ต้องชื่นชมครับ บางแดงขึ้นไปแล้วครับแม่ทีมงานพี่เลี้ยง โอ้โหเป่าปากครับนี่ครับหลาวเพชรครับเมื่อวานจำได้หรือเปล่าครับพี่เลี้ยง อ่าครับต้องชื่นชมครับไฮเม่ก็สู้เต็มที่ครับ ดูไฮไลท์มันๆก่อนครับ
นี่ครับลูกนี้เตะตัดขานะครับไม่ล้มนะครับแต่ว่าตัวเองล้มเองครับไฮเม่ ต้องบอกว่าเต็มๆเลยครับลูกนี้
แม่ แทงขวาครับศอกซ้ายศอกขวามาครับ โดนเต็มเต็มหน้าครับแม่โชคดีไม่แตกนะครับ
นี่ครับมีจังหวะศอกสะบัดตลอดครับและลูกซ้ายตัดลำตัวนี่สร้างปัญหาให้กับเพชรอดิศักดิ์เลยนะครับ
ดูลูกลาจากครับช่วงท้ายๆครับ เจอศอกเอียงไปเอียงมาครับมีช็อตหนึ่งครับเด้งออกไปแล้วโดนแข้งนะครับ ดึงหลบนิดเดียวครับ เกือบไปครับ ศอกเข้ารักแร้นะครับแล้วดูครับหันมาเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหเต็มหน้าเลยครับ
แม่ดีไม่ร่วงครับลูกนี้ ดูกันอีกมุมนึงครับ
หมุนมานี่ครับอย่างนี้ครับ นักมวยไทยเตะชาวต่างชาติดึงศอกกลับหลุดแบบนี้น็อกหลายคนนะครับ อ่าพบคุณกายครับลุ้นไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ
มันกันสุดๆไปเลยนะฮะสำหรับคู่ที่ ห้า ของเรา And after three rounds of action, your judges scored in favor of your winner, the red corner. เพชรอดิศักดิ์ถ้ำเสือมวยไทย
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์